สวัสดีครับผมโกบอยฟาร์มครับผม EP นี้ขอแนะนำให้รู้จักกับจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์มีประโยชน์มากมายหลายอย่างทางด้านอุปโภคบริโภคและการเกษตร ประโยชน์ของเขานั้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับじゃあこのエピソードは紹介のことの微生物名前はอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์微生物の役に立つ何でもある。行ってみてください。มารู้จักกับจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์ 1. เป็นตระกูลบาซิลัส 2. ทนอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสถึง -20 องศาเซลเซียส เก็บได้ในตู้เย็น และกลางแจ้ง 3. ทนกรดด่างเข้มข้นได้ 4. ทนสารเคมียาปฏิชีวนะ จัดการจุลินทรีย์พิษด้วยการปกป้องอาหาร ด้วยคุณสมบัตินี้เมื่อไปใช้กับอาหารและเครื่องดื่ม ก็เปรียบเสมือนสารป้องกันการบูดแบบชีวะดีๆนี้เอง ย่อยสลายสารเคมีให้เป็นธาตุตั้งต้น ด้วยคุณสมบัตินี้จึงไปทำน้ำยาล้างผักผลไม้เนื้อที่ปนเปื้อนสารเคมีในตลาด 7. ย่อยสลายสารอาหารแล้วเก็บธาตุอาหารไว้ ด้วยคุณสมบัตินี้เมื่อนำไปหมักกับพืชต่างๆจะได้ธาตุอาหาร แล้วนำไปเป็นปุ๋ยชีวภาพ และนำไปใช้กับสมุนไพรดึงคุณสมบัติของสมุนไพรออกมาเป็นยา 8. สร้างประจุไฟฟ้าเองเป็นขั้วลบ 9. ส่งธาตุอาหารทะลุผ่านเซลล์พืชได้โดยตรง 10. สร้างภูมิต้านทานให้สิ่งมีชีวิต เมื่อไปรวมกับจุลินทรีย์ในกลุ่มดีก็จะสร้างภูมิต้านทานให้มากขึ้น เมื่ออยู่ในน้ำจะสร้างแพลงก์ตอน ด้วยคุณสมบัตินี้จึงทำมาเป็นลูกบอลบำบัดน้ำและเป็นอาหารของสัตว์น้ำมันทำง่ายมากขนาดเจ้าคุณแม่ยังทำได้เลย
นี่เพิ่งจะปรับอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับปลาแช่บ่อน้ำไปสัก 20 นาที 30 นาทีนะครับปรับอุณหภูมิเขาเรียบร้อยเป็นปลาดุกรสรัสเซียนะครับปลาดุกพันธุ์นี้จะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ได้ดีนะครับ
ขอขอบคุณทีมผู้พัฒนาจุลินทรีย์ สามารถสั่งซื้อได้ที่ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอชีววิทยา บายเดชานฤนาถ และสาระน่ารู้อีกมากมายที่เพจขอพื้นแผ่นดินเกษตรให้พวกเราจุลินทรีย์เพื่อเกษตรกรไทย และเพจอรุณสวัสดิ์สยามแผ่นดินของเกษตรกรไทย
じゃあ無農薬健康のために、マスへのために、環境がいいのために、微生物使ってください。私と皆さん一緒に使ってください。ครับผมก็เลือกใช้ สารเคมีนะครับและหันมาใช้ชีวภาพดูแลชีวภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเพื่อลูกหลานของเราเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับผม เรามาเริ่มใช้จุลินทรีย์ที่ดี เพื่อบำรุง สิ่งแวดล้อมดีไปพร้อมกับผมเลยครับมาเริ่มกันเลยครับผม